เตรียมน้ำสำหรับไว้กรวด ให้สรรพสัตว์ จุดธูปสิบหกดอกกลางแจ้ง ตีฆ้อง บูชาพระรัตนตรัยพร้อมกัน อิมินาสกาเลนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิติสุขโต อะระหังพุทโธ นะโมพุทธายะ ปัทวีคงคา พระภูมิเทวา ขมามิหัง อิติสุขโต อะระหังพุทโธ นะโมพุทธายะ ปัทวีคงคา พระภูมิเทวา ขมามิหัง สัพพัง อปราทัง ขมัทเมพันเตอุกาสะ ทวารัตเยนะกตัง สัพพัง อปราทัง ขมัทเมพันเต อุกาสะ ทวารัตเยนะ ขมามิพันเต ข้าแต่พระภูมิเจ้าที่ เจ้าปู่เจ้าย่า เจ้าตาเจ้ายาย เจ้าป่าเจ้าเขา เจ้ากรุงเพลา เจ้ากรุงพลาลี พระเพลิง พระพลาย พระแม่ธรณี พระแม่คงคา พระแม่โพสพ เจ้าที่เจ้าทาง พระภูมิเทวา เทพไท้เทวดา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่ดูแลทิศทั้งสี่ บูรพา อาคเนย์ ปัจจิม อุดร องค์เสด็จปู่ท่านท้าวเวสสุวรรณโน หรือท่านท้าวกุเวร เทพผู้มีอำนาจ ดูแล คุ้มครอง ปกปักรักษา ให้พ้นภัยจากภูตผีปีศาจ คุณไสยมนต์ดำต่างๆ ทั้งหลายทั้งปวง ท่านคืออธิบดีแห่งเหล่าอสูรทั้งหลาย ท่านผู้เป็นเจ้าแห่งทรัพย์ ท่านคือเทพเจ้าแห่งการประทานพร ท่านคือหนึ่งในสี่แห่งจาตุโลกบาล ผู้คุ้มครอง ดูแล รักษาฝ่ายทิศอุดร เป็นผู้มีฤทธิ์ มีอำนาจ ดูแลรักษาขุมทรัพย์ และการเงินของแผ่นดิน บูชาท่าน อิติปิโสภควา ยมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน มรณังสุขัง อรหังสุขโต นะโมพุทธายะ อิติปิโสภควา ยมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน มรณังสุขัง อรหังสุขโต นะโมพุทธายะ อิติปิโสภควา ยมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน มรณังสุขัง อรหังสุขโต นะโมพุทธายะ ข้าแต่องค์เสด็จปู่เสด็จย่า นาคา นาคี นาคินีทั้งสี่ตระกูลเก้าสายยานทุกหมู่เหล่า ทั้งหลาย ที่ลูกได้เอ่ยนาม และไม่ได้เอ่ยนามทุกๆพระองค์ ด้วยอำนาจแห่งนาคบารมี แห่งองค์ปู่วิรูปักโข นาคาผู้ยิ่งใหญ่ องค์ปู่อนันตนาคราช องค์ปู่ภุชงค์นาคราช องค์ปู่มุจรินนาคราช องค์ปู่ศรีสุทโธนาคราช องค์แม่ย่านาคินีศรีประทุมมาวดีนาคราช องค์ปู่ศรีสัตตนาคราช องค์ปู่เพชรภัทรนาคราช องค์ปู่นาคาเขี้ยวเพชรนาคราช องค์นางพญานาคินีเขี้ยวแก้วนาคราช ที่ท่านปกปักรักษา ปกครองเมืองบาดาล ที่นาคานาคี บารมีแผ่ไพศาลไปถึงนั้น ทั่วสากลพิภพ ทั่วจักรวาล ทั่วอนันตจักรวาล ข้าแต่เทพไทเทวา เทวดาทั้งสิบเก้าชั้นฟ้า สิบหกชั้นพรหม สิบห้าชั้นดิน สิบสี่ชั้นบาดาล ยี่สิบเอ็ดชั้นภูมิพระแม่ธรณี พระแม่คงคา พระแม่โพสพ พระเพลิง พระพราย พระบิดา พระมารดา องค์พ่อศิวะเจ้า พระแม่อุมาเทวี ปารวตี ทุรคากาลี องค์พระพิฆเนศ พิฆเนศวร พระนารายณ์ ท่านท้าววิษณุ พระแม่ลักษมี พระแม่สุรัสวดี สรัสวตี พระอินทร์ พระพรหม ยมราช ผู้สร้างโลก เทพเจ้าแห่งพรร้อยแปดประการทั้งหลาย ทุกๆพระองค์ พระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระสงฆ์เจ้า ข้าพเจ้าขอนอบน้อมต่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าห้าพระองค์ พระพุทธเจ้ากกุสันโธ โกนาคมโน กัสสโป โคตโม อริยเมตไตโย หลวงปู่โต พรหมรังสี หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด พระอรหันต์ทุกๆพระองค์ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช พระบาทสมเด็จพระภูมิพลอดุลยเดชมหาราช พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทุกๆพระองค์ สมเด็จพระนเรศวรมหาราช สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช และผู้มีคุณต่อแผ่นดินทุกๆพระองค์ วันนี้ข้าพเจ้านางบอกชื่อตัวเอง กรวรรณเพชรศรีได้เดินทางมาจากบ้านเลขที่ หนึ่งร้อยเก้า หมู่ที่ ยี่สิบแปด ตำบลศิลา อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น ได้เดินทางมาเพื่อสักการะกราบไหว้บูชา ขอขมา ขอพร ขอบารมี ขอความเมตตาจากท่านทั้งหลาย ที่สถิตและประทับอยู่ณสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ ได้โปรดเมตตาประทานพร ประทานสิ่งของ ประทานทรัพย์สิน ทรัพย์สมบัติ แก้วแหวน เงินทอง รถ บ้าน ที่ดิน ความสุข ความสำเร็จ ความมั่นคง มั่งคั่ง ร่ำรวย ร่ำรวย หมดหนี้ หมดสิน บุญใด กุศลใด สิ่งใด ของใด ที่เคยเป็นของข้าพเจ้า เคยได้ เคยมี เคยเป็น ของข้าพเจ้า ที่ข้าพเจ้าเคยเป็นเจ้าของ ตั้งแต่อดีตชาติ หรือหลายภพหลายชาติ ที่ข้าพเจ้าพึงจะได้รับ และสิ่งที่ท่านปู่ท่านย่า เสด็จปู่ เสด็จย่า เสด็จตา เสด็จยาย เสด็จพ่อ เสด็จแม่ ที่จะนำมาประทานให้ลูกในชาติปัจจุบัน ได้โปรดเมตตามาประสิทธิเม ประสิทธิพร ประสิทธิผล ให้ได้สำฤทธิ์สำเร็จ สมปรารถนา ได้มาโดยง่าย ซึ่งสิ่งของเหล่านั้น โดยนำมาเพื่อนำมาใช้ เป็นประโยชน์ต่อตัวเอง ต่อสังคม และต่อผู้อื่น เพื่อที่จะได้ดูแลช่วยเหลือผู้อื่นได้ตามสมควรในชาติปัจจุบันนี้ ด้วยเถิดเจ้าค่ะ ข้าพเจ้า ขอความช่วยเหลือจากเสด็จปู่ท่านท้าวเวสสุวรรณโนเจ้าค่ะ และลูกก็ขอกราบเสด็จปู่ศรีสุทโธ แม่ย่าศรีประทุมมาวดี และนาคานาคีทั้งสี่ตระกูลเก้าสายยาน ทุกหมู่เหล่า ที่เอ่ยนามและไม่ได้เอ่ยนาม ขอท่านได้โปรดเมตตาด้วยเถิดเจ้าค่ะ ท่องคาถาของท่าน หัวใจพญานาค อะงะสะ อะงะสะ ปะสิทธิลาโภ นะโมพุทธายะ นะมะพะทะ <coughs> จะภะกะสะ ปิโยนาคะมะยัง อะงะสะ อะงะสะ ปะสิทธิลาโภ นะโมพุทธายะ นะมะพะทะ จะภะกะสะ ปิโยนาคะมะยัง อะงะสะ อะงะสะ ปะสิทธิลาโภ นะโมพุทธายะ นะมะพะทะ จะภะกะสะ ปิโยนาคะมะยัง อิติปิโสภควา สวาอรหัง สุขโตสวาโหม โอมสีสี พรหมรังสี นามเตโช มหาสัมมโน มหาปัญโย มหาลาโภ มหายโส สัมภสิทธิภวันตุเม นะโมโพธิสัตโต พรหมรังสี โอมสีสี พรหมรังสี นามเตโช มหาสัมมโน มหาปัญโย มหาลาโภ มหายโส สัมภสิทธิภวันตุเม นะโมโพธิสัตโต พรหมรังสี กายวาจาจิตตัง อหังวันทา นาคาธิบดี ศรีสุทโธวิสุทธิเทวา ปูเชมิ ทุติยัมปิ กายวาจาจิตตัง อหังวันทา นาคาธิบดี ศรีสุทโธวิสุทธิเทวา ปูเชมิ ตติยัมปิ กายวาจาจิตตัง อหังวันทา นาคาธิบดี ศรีสุทโธวิสุทธิเทวา ปูเชมิ เมตตัญจะมหาลาโภ ปิโยนาคะ คันทะปริตตัง อหังวันทา ปูเชมิ กายะวาจาจิตตัง อหังวันทา นางพญานาคินีศรีปทุมมาวดี วิสุทธิเทวี ปูเชมิ ทุติยัมปิ กายะวาจาจิตตัง อหังวันทา นางพญานาคินีศรีปทุมมาวดี วิสุทธิเทวี ปูเชมิ ตติยัมปิ กายะวาจาจิตตัง อหังวันทา นางพญานาคินีศรีประทุมมาวดี วิสุทธิเทวี ปูเชมิ เมตตัญจะมหาลาโภ ปิโยนาคะขันธปริตตัง อหังวันทาปูเชมิ <coughs> สาธุ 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 ตีฆ้องด้วย เมื่อท่านทั้งหลายให้สิ่งของที่ลูกหลานปรารถนาแล้ว ขอให้ท่านทั้งหลาย ทุกๆพระองค์ ทุกรูปทุกนาม จงทรงพระเกษมสำราญ ทรงพระชนอายุยืนนาน ทรงพระญาณบารมีสูงยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยเถิดเจ้าค่ะ หากวันนี้ข้าพเจ้าและลูกหลาน นางกรวรรณเพชรศรี ทำตัวไม่ดีไม่เหมาะสม ไม่ถูกไม่ต้อง ไม่ควร ไม่ถูกใจ หรือเผลอ ประมาท พลาดพลั้ง ได้ล่วงเกินท่านทั้งหลาย รวมถึงท่านเจ้ากรรม นายเวร เจ้าเกณฑ์ดวงชะตา เจ้าบุญนายคุณ ผู้อุดหนุน เกื้อกูล อุปถัมภ์ ค้ำชู ช่วยเหลือ ดูแล ข้าพเจ้าและครอบครัว หากได้เผลอ ผิด พลาด พลั้ง หากวันนี้ข้าพเจ้าได้เผลอ ประมาท พลาดพลั้ง ผิด ต่อท่านประการใด ไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ก็ตาม จะรู้เท่าถึงการหรือไม่ก็ดี จะด้วยกายวาจาใจ กายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ตั้งแต่อดีตชาติ หรือปัจจุบันชาติ ขอท่านได้โปรดเมตตาอโหสิกรรม ขอท่านทั้งหลายได้โปรดเมตตาอโหสิกรรม ปลดปล่อย อย่าได้โกรธเคือง อย่าได้จองกรรมจองเวรกับข้าพเจ้าและลูกหลานอีกต่อไปเลย ขอท่านได้โปรดเมตตา ปลดปล่อยกรรม ปลดปล่อยเวร ปลดปล่อยกรรม ปลดปล่อยเวร สิ่งที่ไม่ดีทั้งหลาย ขอให้ท่านได้ปลดปล่อย อโหสิกรรม ยกโทษ อภัยผิด อภัยบาป เพื่อเป็นอภัยทานด้วยเถิดเจ้าค่ะ กรวดน้ำ สัพเพสัตตา อเวราโหนตุ อัพยาปชาโหนตุ อนิคาโหนตุ สุขีอัตตานัง ปริหรันตุ อ่ะ กรวดให้ตัวเองด้วย อหังสุขิโตโหมิ นิทุโขโหมิ อเวโรโหมิ อัพยาปัชโชโหมิ อนิโคโหมิ สุขีอัตตานัง ปริหรามิ อ่ะ อุทิศบุญ อิทังปุญญพลัง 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 สาธุ สาธุ สาธุ